สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับวันนี้ผมอยู่กับผู้การโบ้นะครับที่อินดี้สแกนนะครับคือคราวที่แล้วเนี่ยเราดูพระสมเด็จที่เป็นทองคำนะครับ
ครับ
ต้องใช้ว่าพระสมเด็จทองคำเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราเจอทอง มากกว่า 80% นะครับแล้วก็ลักษณะทองเนี่ยเป็นทองโบราณด้วย อันนี้วันนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวอาจจะส่องกล้องกำลังสูง
ครับ
นะครับให้ดูผิวด้วยแล้วก็ทางผู้การเองเนี่ยก็มี พระ ที่สงสัยมานานแล้ว
ครับ
นะครับว่าเป็นพระทองคำหรือเปล่านะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นลักษณะพระหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินคราวนี้ ปกติหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับที่เรา สงสัยกันส่วนใหญ่ว่าเอ๊ะเป็นทองหรือเปล่าเนี่ยลักษณะเนี่ยจะเป็นสำริดนะครับเป็นทองสำริดหรือเป็น กลุ่มที่มีเนื้อของเนื้อเขาเรียกว่าเมฆสิทธิ์ นะครับแต่ว่าอันเนี้ยดูผิวแล้วเนี่ยเอาจริงๆเลยเราก็ดูออกทองออกทองเหลืองด้วย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าจะใช่หรือเปล่าต้องถามก่อนว่าก่อนที่จะไปดูพระเนี่ยครับ ของผู้การเองเนี่ยเคยไปทดลองหรือพิสูจน์อะไรมาแล้วบ้างครับ
องค์หลวงพ่อเงินองค์นี้ใช่ไหมครับ
หลวงพ่อเงินครับ
ก็ เรียนพี่น้องนะครับว่า พระองค์นี้ นะครับ ก็จาก EP ที่ 805 ครั้งที่ผ่านมานะครับก็เรียนให้ทราบว่า ที่มาเนี่ยคุณพ่อบุญธรรมเนี่ยมอบให้มา ในคราวคนละคราวกันกับพระสมเด็จ ทองคำนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบมา EP ที่ 805 แล้วนะครับว่า ผมเนี่ยไม่เชื่อนะครับทั้งสององค์เนี่ยว่าเป็นทองคำโอเคมาในคราวของหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผมก็ได้นำพระทั้งสององค์ไปที่ร้านเฮียสุภกิจที่บ้านหม้อ
ครับ
อย่างที่เรียนให้ทราบมาแล้วนะครับ ช่วงนั้นโอเคเฮียสุภกิจบอกว่า พระองค์สมเด็จเนี่ยเป็นทองคำแล้วก็มีลักษณะบาง ผมก็อุ่นใจขึ้นระดับหนึ่ง แต่องค์หลวงพ่อเงินเนี่ยเฮียสุภกิจเนี่ย บอกว่าเป็นทองคำผมก็ไม่เชื่อ อ้าวเฮียเขาบอกว่าไม่เชื่อเราจะให้ผมทำยังไงผมก็ถามแล้วมันมีทางหนทางไหนบ้างไหม เฮียเขาบอกโอเคเอาเข้าไปเช็คตรวจสอบค่าต่างๆพอได้ตรวจสอบค่าต่างๆก็ปรากฏว่าเป็นทองคำผมก็ยังไม่เชื่อ ไอ้เครื่องนี้อีก เฮียก็บอกว่า แล้วจะให้ผมทำยังไง ผมก็บอกเฮีย เจาะเลย เฮียเขาก็ตกใจบอกตอนนั้นผมเป็นผู้กำกับอยู่นะครับ เขาบอกว่าผู้กำกับถ้าเจาะแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเสียพระนะผมก็ถามว่า ถ้าเจาะแล้วนะเฮีย ถ้าขุยเนื้อในเนี่ย เป็นทองคำ เฮียอุดคืนได้ไหมเฮียเขาบอกว่าได้ เหตุผลที่ผม ให้เฮียสุภกิจเนี่ยเจาะฐานองค์พระเพราะว่า ในระหว่างที่เฮียสุภกิจเนี่ยเหยาะมือกับองค์หลวงพ่อเงินเนี่ยเฮียก็บอกองค์เนี้ยทองคำ แต่เบาไปนิดหนึ่งเนี่ยคำว่านิดหนึ่งเนี่ย ทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจบอกเฮียสุภกิจอย่างนั้นเจาะใต้ฐานเลยเฮียสุภกิจ แกก็ใช้สว่านเล็กมาก เจาะใต้ฐานลงไป ปรากฏว่าระหว่างที่เจาะเสียงดังปุ๊ เหมือนกับข้างในเนี่ยกลวงอยู่ แต่ขุยที่ออกมา ก็เป็นทองคำ พอเป็นทองคำเฮียสุภกิจก็เจาะใต้ฐานให้ผมเรียบร้อยครับอาจารย์
ครับก็ ถือว่า ผู้การก็ทำดีสุดในตอนนั้นนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยเรามีเครื่องที่เราสามารถตรวจความหนาของทองได้นะครับก็คือโดยปกติเนี่ยทองเนี่ยเขาชุบกันนะครับผมกล้าบอกเลยใน ท้องตลาดเนี่ยเราไม่รู้หรอกกี่ไมครอน
ครับ
นะครับแล้วที่ตรวจมาก็ไม่ค่อยเจอเกิน3ไมครอน ถ้าที่ไหนบอกทอง1ไมครอน2ไมครอน3ไมครอน จะดูว่าจริงไม่จริงเนี่ยมาตรวจที่นี่นะครับเราสามารถดูความหนาได้แต่ส่วนใหญ่นะครับพระที่เป็นพระเนื้อทองคำจริงๆเนี่ยก็คือ จะหนาทะลุ 4-5 ไมครอนไปเลยนะครับ
ครับ
โดยถ้าเกิดเป็นการไปชุบจริงๆเนี่ยลักษณะพระลักษณะรายละเอียดเนี่ยก็จะเริ่มเรียกว่าจะไม่คม
ครับ
นะครับก็จะเบลอๆแต่ถ้าพระที่ดูมาแล้วเนี่ย เกิน 4-5 ไมครอนขึ้นไปแต่พระยังดูลักษณะผิวลักษณะอะไรที่ดูปกติอยู่ ไม่เบลอนะครับไม่รู้สึกมีอะไรมาพอกเนี่ยอันนี้ถือว่า เป็นทองมาตั้งแต่ดั้งเดิมอันนี้เรามีวิธีการดูนะครับ
ครับ
นั้นตอนนี้นวัตกรรมเนี่ยเราถึงแล้วรวมกับเครื่องไอตัว density ด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยสามารถช่วยในการวิเคราะห์ได้หมด หรือองค์ประกอบของเนื้อพระที่เราจะดูได้ว่าทองที่ใช้เนี่ยเป็นทองเก่าหรือทองใหม่เพราะเนี่ยมันมีความสำคัญ ถ้าเป็นทองคำก็จริง แต่ว่าเป็นทองใหม่นี่ก็แปลว่าไม่ใช่ของเก่า
ครับ
นะครับมีคุณค่าเฉพาะทองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของที่เป็นของโบราณเนี่ยหมายความว่ามีเรื่องของ ความโบราณด้วยความเป็นศิลปะความหายากอยู่ด้วยนะครับนั้น
ครับ
คุณค่า ของทองก็แตกต่างกันอีกนะครับอันเนี้ยเราก็ต้องมาดู เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะดูผิวไปด้วยกันเลย
ครับ
นะครับหนึ่งเดี๋ยวดูขององค์พระสมเด็จก่อนแล้วเดี๋ยวดูหลวงพ่อเงินของผู้การนะครับ อันนี้ของพระผู้การนะครับก็คือ เป็นพระทองคำนี่แหละนะครับอันนี้เราจะเห็นลักษณะหูซ้ายข้างเดียว ซึ่งเนี้ยเป็นลักษณะพิมพ์พระแก้วขาวนะครับส่วนใบหน้าองค์พระเนี่ยจะเห็นได้ว่าพระเนี่ยมีลักษณะที่ นะครับมีจมูก นะครับมีจมูกมีตานะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นลักษณะเฉพาะที่มีนะครับแต่ว่าจุดที่อยากจะให้ดูนะครับพิเศษก็คือว่า ลักษณะของการตะไบนะครับเนี่ย คือเวลาเราดูเนี่ยพระกริ่งปวเรศเราก็เจอเหมือนกัน
ครับ
ก็คือมีการตะไบแต่งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพระที่ชุบทองมาเนี่ยนะครับบางๆตะไบเงี้ยหลุดหมดนะครับแต่นี่คือเนื้อเนี่ยมาเป็นทองคำอยู่แล้วแล้วก็เวลามีการแต่งนะครับมีเส้นตะไบทั้งหมดเลยนะครับเวลาดูเนี่ยเราจะให้ความนุ่มนวลตา เวลาเห็นพระการแต่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งพระกริ่งปวเรศก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า ลักษณะรอยตะไบเนี่ย ไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ยตรงเนี้ยจะคล้ายๆพระกิ่งปวเรศนิดนึงแต่ส่วนนี้ก็ไม่เหมือนละนะครับแต่ว่าเห็นว่านี่เป็นลักษณะที่เราเห็นว่าพระเนื้อโลหะ ใน ยุคก่อนเนี่ยนะครับ มีการแต่งนะครับเนี่ยชัดเจน เนี่ยเราก็มีรอยตะไบนะครับเดี๋ยวจะให้ดูหลวงพ่อเงินด้วยนี่ดูพระสมเด็จก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ ซึ่ง ส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับเราเจอพระเนี่ยที่เขาพูดกันว่าเป็นพระทองคำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทองดอกบวบแล้วรอยตะไบพวกนี้ก็ บางองค์ก็ไม่เจอนะครับบางองค์ก็เจออย่างเงี้ยเราเจอเนี่ยนี่คือรอยตะไบทั้งหมดนะครับที่ผิว เกิดขึ้นแล้วตะไบมานานแล้วด้วยนะครับ ถ้าถามว่า ทางเราเองเนี่ยนะครับทางอาจารย์สุภชัยด้วยกันเนี่ย ตอนดูเนี่ยเรามีศึกษาเนื้อพระทุกแบบ
ครับ
เรามีลองตะไบเองดูด้วยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาขึ้นเนื้อจะหายไปนะครับถ้าเป็นชุบมาปุ๊บนี่ก็ไปหมดนะครับ
ครับ
ไม่ได้นะครับแล้วก็อันเนี้ยรอยเป็นรอยที่เป็นรอยดั้งเดิมมาด้วยนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็มีเรื่องของการหดตัวของโลหะนะครับตามปกติขององค์พระนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยแตกลานนะครับของเนื้อซึ่ง เป็นไปได้หลายส่วนเนื่องจากว่าพระในเนื้อเนี่ย มีหลายมวลสารนะครับ
ครับ
ที่องค์พระนี่เราคราวที่เราดูแล้วมีพลวงนะครับ
ครับ
มีพลวงมีเงินนะครับซึ่งพวกพวงเงินทองแดงเนี่ยอันนี้เป็นส่วนผสมที่อยู่ในกลุ่มเมฆสิทธิ์นะครับ เนี่ย แล้วก็ อันนี้เราจะเห็นเยอะเลยนะครับเนี่ยรอย
ครับ
ตะไบขึ้นมานะครับแต่งนะครับมีรอยแต่ง ซึ่งอุปกรณ์จะเป็นยังไงเนี่ยผมตอบไม่ได้ <laughs> ผมไม่เคยเห็น
ครับ
นะครับแต่ว่าต้องเป็นอุปกรณ์ที่ละเอียดก็คือเราเห็นเนี่ยเพราะว่าเรา ส่องภาพกำลังสูงนะครับ ส่วนด้านหลังอย่างที่บอกเนี่ยด้านหลังเนี่ยเป็นตั้งใจนะ ที่เป็นแบบ ซึ่งลักษณะด้านหลังที่เหมือนกาบหมากเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะพระที่สร้างยุคปลายนี่แหละนะครับ หลังแบบเดียวกับพระที่อยู่กรุวัสตือนะครับ อันนี้ก็คือให้เราดูนะว่าลักษณะโบราณเนี่ยเขาก็จะมี ลักษณะคือเราจะเห็นเหมือนเนื้อพระสมเด็จที่มีความหนึบความโหดซึ่ง พระใหม่เนี่ยที่ ทำทองคำเนี่ยก็จะไม่ได้มีลักษณะนี้นะครับ จริงๆด้านข้างนี่ก็มีรอยตะไบด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนั้นมองด้วยกล้อง 10x เห็นนะครับแต่ว่า ในผิวองค์พระเนี่ยอันนี้ต้องมองกล้องกำลังสูงเนี่ยเราถึงจะเห็น 2 10x เราก็ไม่เจอนะครับ
ครับ
อันนี้คือคีย์หนึ่งจุดหนึ่งนะครับจุดหลักของพระโลหะโบราณนะครับก็คือหล่อมาเนี่ยมีการแต่งบางๆให้สวย
ครับ
เพียงแต่ว่าการแต่งเนี่ยของพระ กริ่งปวเรศก็ดีพระสมเด็จไม่เหมือนกัน เดี๋ยวจะมีพระที่เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับเดี๋ยวชมด้วยกันนะครับ
ครับ
ดูผิวก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเข้าไปดูองค์จริงนะครับ เดี๋ยวให้ดูผิวหลวงพ่อเงินกันนะครับ อันนี้เรื่องพิมพ์อะไรเนี่ยเรา ยังไม่ต้องดูละเอียดนะครับแต่ว่าที่จะให้ดูเนี่ยคือให้ดูลักษณะของพระเนี่ย พระเนี่ยมีการตะไบแต่งนะครับเดี๋ยวเขาไปดูผิว
ครับ
นะครับ คือถ้าแต่งแบบนี้เนื้อจะนวลนะครับ ทั้งองค์นะครับ ตะไบทุกจุดเลยพระกิ่งปวเรศก็เป็นนะครับ ที่ซื้อขายกันแพงๆเนี่ย
ครับ
เห็นไหมนี่รอยตะไบทั้งหมดเลยนะครับมีรอยตะไบแต่งทั้งหมดในองค์พระนะครับ ซึ่งอันนี้คือรายละเอียดส่วนใหญ่เราจะเจอก็กลุ่มที่เป็นพระเนื้อโลหะที่เป็นพิธีดีๆนะครับพิธี ช่างหลวงเนี่ยทำอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือรอยตะไบแต่งทั้งหมดนะครับ
ครับ
ที่มีในองค์พระ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาพระไปชุบจะเจอไหมตอบได้ว่าก็จะไม่เจอแบบนี้
ไม่เจอครับ
นะครับจะไม่เจอแต่เราจะเจอกับพระที่เป็นดั้งเดิมจริงๆนะครับ เนี่ยแล้วรอยเหมือนพระกริ่งปวเรศเลยคือจะมีทุกจุดนะครับตาก็มี ขอบไหล่บ่าเนี่ยมีรอยแต่งตะไบทั้งหมดนะครับนี่คือ อันนี้คือจุดสังเกตจุดพิเศษนะครับเดี๋ยวให้ผมให้ดูทุกตำแหน่งนะครับ
ครับ
อันนี้เราดูเป็นองค์ครูได้นะครับเนี่ยอันนี้คือบริเวณเข่านะครับเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นรอยตะไบทั้งหมดเลยแต่ง ถ้าเป็นพระกริ่งปวเรศเนี่ยจะเป็นลักษณะแนวนี้คล้ายๆตะข่าย
ครับ
นะซึ่งเชื่อว่ามีอุปกรณ์เฉพาะ ทำแล้วพระก็จะเนียนนะครับ ให้ดู เนี่ยเจอทั้งองค์นะครับนี่คือจุดสำคัญ
มีรอยตะไบทั่วองค์
นะครับทุกจุดในนี้ยิ่งทีเลยเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ครับคือ จุดสำคัญของพระโลหะที่เป็นพระโบราณ เนี่ยยุคนะครับพระกิ่งโบราณก็เป็นนะครับซึ่งถ้าบางคนบอกเฮ้ยจะมาตะไบใหม่
ครับ
มีพระกิ่งโบราณถ้ามาตะไบใหม่ปุ๊บสีก็จะเปลี่ยนจะไม่ดำแล้วนะ
ใช่ครับ
มาตะไบปุ๊บเพราะถ้าจะดำก็ต้องดำมาตั้งแต่แรกแล้ว มีรอยตะไบด้วยเงาด้วยดำด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะว่าถ้าขัดไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการแต่งเนี่ยต้องมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังด้วย นะครับเนี่ย มีทุกมุมเลยนะครับทั้งองค์ นี่นะครับ
ครับอืม
อันนี้คือรอยตะไบทั้งหมดเลยนะครับมีกินเนื้อเข้าไปบ้างนะครับเนี่ย รายละเอียดนะครับทั้ง ขอบ
อืม
จีวรนะครับก็ตะไบเก็บหมดนะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับที่เราดูเนี่ยเราแยกได้ คราวนี้บางคนบอกแล้วจะไปเอาทองคำใหม่มาแล้วมาตะไบอ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูค่าทอง
ครับ
ที่เราจะบอกว่าเป็นเก่าหรือเป็นโบราณนะครับ โอเคครับ นะครับอันนี้ก็คือองค์หลวงพ่อเงินที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ นี้เราต้องคุยกันว่า พระนะครับถ้าเป็นทองคำเนี่ยนะครับจะไม่มีสนิมเขียวนะครับ สนิมเขียวคือเป็นสนิมของทองแดงนะครับหรือเป็นออกไซด์แล้วนะไม่เรียกสนิมไม่เรียกออกไซด์
ครับ
ทองคำเนี่ยไม่มีออกไซด์นะครับแต่ว่าโอเคเราเจอที่เป็นสีแดงๆต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์พระเนี่ยนะครับโอเค เดี๋ยวเราตรวจดูว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับเราถึงจะทราบแต่พอเราดูเงี้ยปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเนื้อพระเนี่ยเวลาดูลักษณะเนี่ยพระจะดูนุ่มตานะครับ คือพระที่มีการตะไบเนี่ยเราจะไปคิดว่าเมื่อกี้มันส่องกล้องมันระดับ เรียกว่ามากกว่า500ถึง 1,000 เท่าเนี่ย
ครับ
เราก็เห็นตะไบดูหยาบ
ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเล็กมาก
ครับ
บางทีส่องกล้อง 10x ก็ไม่เห็น ดังนั้นพระเวลาดูเนื้อก็จะนุ่มจะนวลตา
ครับ ครับ
จะไม่ได้เป็นวาวนะครับถ้าเป็นเทคนิคปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคเขาเรียกว่าพ่นทราย
อืมครับ
แต่ถ้าพ่นทรายเนี่ย พ่นแบบทรายละเอียดผิวก็จะดูนวลตาเหมือนกัน แต่เนื้อจะเป็นอีกแบบนึง
ครับ
ส่องก็จะอีกแบบนึงนะครับสมัยก่อนไม่มีพ่นทรายก็เลยต้องมีเป็นตะไบนะครับ
ใช้สบาย
เนี่ยครับ คือเราดูเนี่ยหลายๆจุดของหลวงพ่อเงินนะครับเราจะพบทองเนี่ยนะฮะ 78% 87 85 อันนี้คือชัดเจนแล้วแต่ละจุดเนี่ยทองไม่เท่ากัน อันนี้มาหล่อโบราณแน่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นสมัยใหม่มาหรือชุบนี่ก็จะเท่ากันเลยนะครับทั้งองค์ใกล้เคียงกันแต่เนี้ยไม่เท่ากันเลยนะครับต่อมาเราพบเงินนะครับ
ครับ
มีเงินผสมด้วยนะครับเนี่ย 7.5 6.2 นะครับมีทองแดงนะครับอันนี้มี mercury นี่คือมีประหลอดนะครับ พอมีทองแดงมีเงินมีประหลอดมีพลวงเหมือนที่เราดูนั้นนะครับ
ครับ
กลุ่มเนี้ยแน่นอนแล้วมาทางเมฆสิทธิ์แล้ว ก็คือกลุ่มพระที่จะเป็นเขาเรียกว่าของพิธีศักดิ์สิทธิ์ก็จะต้องมีธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็คืออย่างที่ผมแจ้งเมฆสิทธิ์กับเมฆพัดถือว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ถ้าเป็น
ครับ
เมฆพัดก็จะเนื้อนี้ ออกดำๆเงาๆหน่อยนะครับอย่างเงี้ยเป็นลักษณะเนี่ยเมฆพัดนะครับ
ครับ
ส่วนเมฆสิทธิ์เนี่ยจะเป็นทองอยู่แล้วซึ่งหลวงพ่อเงินปกติก็ออกเนื้อทองสำริดกับเมฆสิทธิ์เป็นการสร้างแล้วก็จะมีเหมือนกันครับ มีพลวงอยู่ด้วยเนี่ยแอนติโมนีนะครับ เนี่ยแล้วก็มี mercury นี่ประหลอดนี่ใส่อยู่ในเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์โลหะอยู่แล้ว
ครับ
ประหลอดนี่ประหลอดเรียกเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นน้องๆของเหล็กไหล
ครับ
นะครับเหมือนกันนะครับนี่เราก็ถือว่า โดยโลหะนะครับก็คือเป็นทองโบราณนะครับ
ครับ
ก็หลังจากที่ชมไปแล้วนะครับตอนนี้หลายคนสงสัยนะครับเช่นหลวงพ่อเงินเนี่ยหลายคนเชื่อว่ามีเนื้อทองคำด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าเป็นทองคำเนี่ยมีผสมอยู่ ส่วนเนื้อหลักๆของหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นลักษณะเล่นแร่แปรธาตุถ้าเป็นทองก็เรียกว่าทองสำริด นะครับก็จะมีทั้งทองแดงดีบุกเนี่ยผสมอยู่นะครับ สังกะสีมีเจอตลอดนะครับแต่ว่าจะมีทองคำเนี่ยมันมีหลายเรื่องเล่า
ครับ
นะครับที่มีซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ เป็นหลวงพ่อเงินเลยนะครับไล่มาตั้งแต่เนื้อทองสำริดไปจนถึงเนื้อทองคำ
ครับ
ว่ามีลักษณะหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับสร้างพิธีไหนบ้าง
ครับ
นะครับ ตอนสร้างที่วัดเนี่ยที่ว่ากันว่า มีอาแปะมานั่งคอยหลอมหล่อเนี่ยจริงไหมนะครับ
ครับ ครับ
หรือว่าจริงการสร้างเนี่ยก็คือสร้างรวมๆกันนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดมาอธิบายนะครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันมีคือมันมีช่วงเวลาแบบนี้อาจจะมีจริงแต่ช่วงเวลานี้ อีกช่วงเวลาหนึ่งอาจจะมีจำนวนมาก
ครับ
หรือแม้กระทั่งแร่เหล็กที่มีอยู่ในองค์ พระหลวงพ่อเงินนะครับ ก็บอกได้ว่าจริงๆแล้วมีเนี่ยจะสร้างหลัง 2,500 หรือเปล่า หรือถ้าไม่มีเนี่ยสร้างก่อน อย่างเงี้ยครับมันก็จะมีทุกอย่างมันมีเขาเรียกว่ามันมีลักษณะที่เราศึกษาแล้วเราแยกแล้วเราบอกได้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวสำหรับหลวงพ่อเงินเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าให้พูดตอนนี้เนี่ยนะครับคือพระ ที่เป็นเนื้อทองคำเนี่ยมีนะครับมีแล้วผมเชื่อว่า อย่างที่บอกทองคำเนี่ยก็คือสร้างโดยคนสำคัญ
ครับ
นะครับพิธีสำคัญ
ครับ
ให้คนสำคัญ
ครับ
มีเท่านี้โดยบรรดาคนทั่วไปเนี่ย นะครับโอกาสที่จะเอาทองคำแล้วมาทำเป็นพระเป็นองค์เนี้ย น้อย ต้องใช้คำนี้นะครับ
องค์นี้ เรียกได้ว่าเป็น หลวงพ่อเงินทองคำได้ไหมครับอาจารย์
ครับเรียกได้ครับเราสแกนมาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นทองโบราณนะครับ
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูหลายอย่างนะครับ จริงๆเราก็ตรวจความหนาด้วยนะครับแล้วก็ ดูองค์ประกอบอย่างที่บอกถ้าเป็นทองคำสมัยใหม่เนี่ย ค่าเนี่ย เอาทองคำเปลวก็ได้ ถ้า 95% หรือ 96.4 เนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยนะ
ครับ
นี่คือเทคโนโลยีสมัยใหม่แต่ถ้าเป็นโบราณอย่างนี้เราดูแล้ว 7-8 จุดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ทองไม่เท่ากันเลย
ครับ
เปอร์เซ็นต์เงินก็ไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีการแยก คนไทยในอดีต ยังคิดด้วยซ้ำว่าทองเนี่ยเล่นแร่แปรธาตุได้
ครับ
เชื่อว่าเอาธาตุนู่นนี่นั่นผสมแล้วทำเป็นทองได้แต่ในความเป็นจริงทองเนี่ยก็คือเป็นธาตุเฉพาะ
ครับ
ผสมไม่ได้ ไม่สามารถเอาอะไรมาผสมเป็นทองคำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ เราในอดีตเราถึงมีทองดอกบัวทองสำริดที่เราได้ยินกันเยอะแยะครับ
ครับ
นั่นเนี่ยคือเพราะว่าคนโบราณเชื่อว่าทองเล่นแร่แปรธาตุได้ นะครับแต่พอมายุคนี้ เราแยกเลยนะว่าเล่นแร่แปรธาตุไม่ได้ ทองก็คือทอง
ครับ
แต่ว่าเทคนิค หรือพวกโน้ตฮาวต่างๆเนี่ยเราแยกยุคสมัยได้
ครับ
ว่าอย่างของผู้การเนี่ยนะครับลักษณะทองแบบนี้เป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้น นะครับอาจจะยิ่งเรียกว่าเป็นรัตนโกสินทร์ในยุคร.4นะร.4
ครับ
ร.5นะครับ
ครับ
หรือทองบางประเภทเป็นลักษณะทองแบบสมัยอยุธยา เพราะว่าทองคำเนี่ยไม่บริสุทธิ์และมีอะไรมาผสมทำให้ลักษณะสีทองเป็นทองอีกแบบ
ครับ
ก็ได้ได้หมดนะครับแล้วก็ อันนี้ก็ต้องบอกว่านี่ต้องขอบคุณผู้การเพราะว่า ตัวอย่างที่เราได้มาครับก็ไม่ใช่ของที่หากันได้ง่ายๆนะครับไม่ได้ของหากันได้ง่ายๆแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญคือ ไม่ได้มีเยอะมีองค์เดียว
มีองค์เดียวครับ
มีองค์เดียวด้วยนะครับ
<laughs> คุณพ่อให้มาองค์เดียวครับ
นะครับ ก็ยังไง ในโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวช่วงที่ทำเรื่องของหลวงพ่อเงินเนี่ยผมจะไล่แบบแต่ละเนื้อเลยไล่ประวัติไล่ปีด้วยนะครับ
องค์หลวงพ่อเงินเนี่ยอาจารย์องค์หลวงพ่อเงินทองคำเนี่ยอาจารย์ เคยเจอมาบ้างไหมหรือว่าองค์นี้องค์แรก
องค์นี้องค์แรก
องค์นี้องค์แรกครับ
คือผมจะเจอส่วนใหญ่คือ พ่อบอกเฮ้ยของพ่อเนี่ยเป็นทองคำหรือเปล่าก็มีแต่ตรวจมาก็ไม่ใช่นะครับหรือของใครที่คิดว่าเป็นทองคำอ่ะแต่ก็ไม่เจอนะครับไม่เจอ
ครับ ครับ
หรืออาจจะมีบ้าง แต่ว่าโอ้โหอย่างนั้นเราก็ต้องสแกนทั้งองค์
ครับ
เจอเป็นจุดๆเล็กๆเหมือนพระสมเด็จนะครับมีเหมือนกันแต่มีแบบ นิดนึง
ครับ
นะครับ แต่เจอเป็นทั้งองค์เนี่ยครับเราเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ
สำคัญมีรอย แต่งตะไบ
ตะไบ นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเนื้อโลหะแบบโบราณนะครับที่เขาช่างหลวงเนี่ยก็มีการแต่ง
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น แต่ว่ามีคนบอกว่ามาพูดอย่างเงี้ยต่อไปคนก็มาทำผมก็กล้าบอกได้ว่า ถึงปลอมมาก็ตรวจรู้เอาใช้คำนี้กันครับถึง
ผมมั่นใจครับถ้าปลอมมาตัวรู้นะ
ปลอม มาก็รู้อยู่ดีนะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องปลอมด้วยนะครับหรือจะปลอมก็ได้เหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่ว่าสุดท้ายเราก็ตรวจรู้อยู่ดีนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมีธรรมชาติที่มันแตกต่างกันนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ขอบคุณผู้การมากนะครับ
ครับผม
ยังไงเดี๋ยวเชิญอีกครับผม
ได้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
นะครับครับสวัสดีครับนะครับ